น sub หรือยังเดี๋ยวนี้ ถึงแสน sub หรือยัง
กาแฟไฟใช่ไหม
เอาไลฟ์สดได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ไลฟ์ได้แล้ว มันเป็นไปได้จังไดวะ
เพิ่งไป เมื่อวานเองเพิ่งได้ตอนบ่าย 2:30
มื้อนี้
เปิดได้ไหม เปิดกล้องได้ไหม
ครับ
เปิดได้ไหม หรือมันเน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ ได้ยินจ้าเดี๋ยวนะ
โอ้
นี่คนรอ เห็นไหมอ่ะ
บ่ได้
เน็ตมันไม่ค่อยดี ได้ยินไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
มัน
กระตุกอีกแล้ว
พี่เป้ใช้เน็ตอะไร
เน็ตมันไม่ดี เดี๋ยวพี่เป้พิมพ์เบอร์ให้
ครับ
เดี๋ยวนะจ๊ะแป๊บหนึ่งมันสะดุด
ก็ พี่เป้ก็โทรหา
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลูก
นะครับ
จะเป็นลูกก็ได้
น่ารักนะฮะใช่แล้วครับนะช่วงนี้อากาศร้อนดูแลสุขภาพด้วยนะนะครับครับคุกที่สบายใจนะครับเนาะ แว่นตามาดามสวยจังเลยนะครับ
แบรนด์เนมอะ
แบรนด์
แบรนด์เนมไม่สวยได้ไงอะแบรนด์แล้วก็เนมบึง
แบรนด์เนมนะครับแบรนด์
แบรนด์เนมเขาไม่เรียกแบรนด์เนมแบรนด์เนม
อันนี้ขนาดว่าได้ถือยาน้ำด้วยนี่ ถือยาน้ำมากลัวนี่
แพงกว่านี้ชุมเจ้าหอมบ่ได้ช้ำก็ได้ผู้เดียว
<laughs> ติดปัญหาตัวว่าได้ถือยาน้ำ
เรื่องรถพิเชน่าเป็นไงบ้างครับไม่ทราบเลยครับเนาะเรื่องนี้ไม่ทราบจริงๆ
ได้เห็นอะไรมันเน็ตไม่ดีวะ
เน็ตไม่ดีจ้ะ
สวัสดีครับ FC ป้าลองสวัสดีค่ะ
ฝนตกพายุเข้า
ฝนไม่ได้ตกเลย
จ้ะ
เว้นยี่ห้อแบรนด์เนมนะ
มีคนเม่นมาหลาย
โอ้ยยิงแม่ยิงลูกแม่ นี่
นี่
มึง
ว้าวฮอดผู้บ่าวแล้วหน้าตาสดชื่น
ว่าฮอดผู้บ่าวแล้วก็หน้าตาสดชื่น
ผิวพรรณกับเปล่งปลัง
บ่ได้เบิ่งว่าเจ้าของนะแก่
โอ้ย
ความแก่นี่บ่มีค่ะเกิดก่อนอายุ
อายุเพียงตัวเลขครับ
บ่ได้มาเป็นสักขี้คานถู มะพร้าวพระมะพร้าวห้าวยิ่งแก่ยิ่งมันถ้าไม่ไปเอาน้ำร้อนใส่น้ำมันมันก็บ่ออก เนาะ ลุงท้าไปไหนป้าลอง
ถามอีกแล้ว
นาทีนี้ห้ามถามฟ้าชีคอยเด้อ เออ
โอเคนะครับจัดไปแล้วนะครับ
ฟ้าชีค่อยน้ำเมือลี่แล้ว สวัสดีค่ะป้าลองเข้ามากดไลค์ให้เป็นกำลังใจค่ะ
ไม่ผมก็โมโห
แม่พอกันเลยลูกหญิงลูกแม่พอกันเลย
เดี๋ยวโทรหาผู้บ่าวสักคน
เบิ้งแน่นี่บ่ได้ก้มเบิ้งฮอดจังสังคมก้มหน้าอันนี้นะ
เฮ้ยหาผู้บ่าวก่อน
สวัสดียายลองน้องเป้
ฟ้าชีลัดทางไหน
เดี๋ยวเมื่อวานนี้ผมก็
ฟ้าชีลัดทางไหน
ไม่เป็นไรฟ้าชีเอาไปกวบข้าวแมงวันตึง
ตอนค่ำโอ้สวยงามมากเลยพี่
หัวได้ถึกใจนะป้า ตูมตามมันถูกใจว่าค่อยเว้าเด้
นี่นะครับก็ลีลาของป้าจำลองนะครับกับพี่เป้นะครับการโทรหาพี่เต้นนะครับ ทีมงานของพี่ทนายตั้มสิทธานะครับก็โทรไป
หญิงแม่
ทักทายนะครับ
แง่ว่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ
ค่อยไม่ปีปากบ่น
ผมต้องอยู่ในร่มดีกว่า เพื่อ เป็นการ
ดันให้พี่ติ๋วหน่อยยาย